กระทรวงเกษตรเตรียมจ่ายชดเชยวัวควายตายจากโรคลัมปีสกินรายละไม่เกินสองตัว ตายแล้ว เก้าสิบสาม ตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ นายณภัทร โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวว่าได้สั่งการให้นายสัตวแพทย์ สรวิทย์ ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ เรื่องการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร กรณีการระบาดของโรค ลัมปีสกิน โดยใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ป พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตภัยพิบัติโรคลัมปีสกิน ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย จ่ายตามจริงแต่ไม่เกินรายละสองตัวนะคะ เป็นเงินสดผ่านบัญชีเงินฝากเกษตรกรแบ่งเป็น หนึ่ง สัตว์อายุน้อยกว่า หก เดือน โค จ่ายเงินเยียวยา หกพัน บาทต่อตัวนะคะ กระบือเยียวยา แปดพัน บาทต่อตัวค่ะ สอง สัตว์อายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ โค จ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัวนะคะ กระบือเยียวยา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัวค่ะ สาม สัตว์อายุมากกว่า หนึ่ง ปีถึง สอง ปี โค จ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัว กระบือเยียวยา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตัวนะคะ สี่ สัตว์อายุมากกว่า สอง ปี โค จ่ายเงินเยียวยา สองหมื่น บาทต่อตัว กระบือเยียวยา สองหมื่นสองพัน บาทต่อตัวค่ะ ทั้งนี้หากเลี้ยงทั้งโคและกระบือแล้วเป็นโรคลัมปีสกินทั้งโคและกระบือ รับสิทธิ์ชดเชยได้ทั้งโคและกระบือ แต่ไม่เกินสองตัวนะคะ นายประภัสกล่าวอีกว่าได้กระจายวัคซีนซึ่งนำเข้าล็อตแรก หกหมื่น โดส ไปยังจุดเกิดโรคแล้ว สัปดาห์หน้านำเข้าอีก สามแสน โดส โดยกรมปศุสัตว์จะกำหนดแผนการฉีดเพื่อควบคุมโรคให้เร็วที่สุดนะคะ พร้อมเชิญชวนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการประกันชีวิตโคกระบือ เก็บเบี้ยตัวละ สี่ร้อย บาท ชดเชยตายทุกกรณีตัวละ สามหมื่น บาทนะคะ สำหรับรายงานการเกิดโรคพบใน สี่สิบเอ็ด จังหวัด เกษตรกรได้รับผลกระทบ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ รายนะคะ โคและกระบือ เจ็ดหมื่ มื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นยี่สิบสาม ตัว แบ่งเป็นโคเนื้อ เก้าพันสามร้อยสี่สิบสอง ตัว โคนม สองร้อยสี่สิบสี่ ตัว และกระบือ สามสิบเจ็ด ตัว ตายสะสม เก้าสิบสาม ตัว แบ่งเป็นโคเนื้อ เก้าสิบเอ็ด ตัว และโคนมอีก สอง ตัวนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสำนักข่าวไทยนะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ